สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ดานานาสาระจะพามาอั่นเฮ็ดตับกินเด้อจ้าเด้อ กินแบบเมียฝรั่งแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ งบประมาณอันนี้ก็สองเหรียญเจ็ดสิบเซนต์เด้อจ้าเด้อ แบบว่าบ้านๆราคาถูกๆเนาะ โดยนางจะเอาอบซะนี่จ้า นี่จ้าเพื่อนๆจ้า ก่อนที่เราจะเอาเข้าเตาอบเราก็ต้องเอามาใส่ถาดก่อนเด้อจ้า เพราะว่าภาชนะที่ต้องใส่ในเตาอบนี่ต้องใส่ภาชนะที่อันทนความร้อนได้เนาะจ้ะเนาะ ภาชนะบางอย่างก็เข้าบ่ได้ อย่างเช่นพวกพลาสติกต่างๆไอ้แต่ว่าภาชนะตัวนี้เข้าเตาอบได้ แล้วก็พวกแก้วนานาก็เข้าเตาอบได้คือกันจ้ะ เดี๋ยวนางเอาใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนางก็จะใส่เตาอบประมาณสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะ แล้วเรามาเบิ่งนำกันจ้าว่าหลังจากสิบนาทีออกมาหน้าตาจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ การใส่เตาอบนางจะใส่ไฟบนเด้อจ้า เพราะว่าเป็นการคล้ายๆกับการปิ้งเนาะจ้ะเนาะ นางจะใส่ไฟบนแบบนี้จ้ะ นางจะตั้งเวลาแล้วจ้ะ ใส่เวลาประมาณสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆจ้า หลังจากอบได้ประมาณห้านาทีแล้ว เอาออกมากลับด้านเด้อจ้ะ จากข้างล่างขึ้นบน จากบนลงล่างเพื่อจะได้สุกเสมอกัน เราจะได้บ่แข็งเกินไปเนาะจ้ะ แต่ว่าหากคนที่บ่มักไอให้สุกหลายก็อบแค่ประมาณห้านาทีเนาะจ้ะเนาะ ไอโดยบ่ต้องกลับด้านก็ได้ แล้วเอามาเฮ็ดอาหารเลยจ้ะ แล้วแต่ความชอบเนาะจ้ะ แต่ว่าสำหรับดากลับด้านแล้วดาจะเอาไปอบต่อประมาณห้านาทีแล้วค่อยออกมาหั่นจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเรามาหั่นทำก้อยเด้อจ้ะเด้อ เรามาหั่นทำก้อยเนาะจ้ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นางก็หั่นเรียบร้อยเนาะ นางเหลือชิ้นหนึ่งนะคะ ที่นางไม่หั่น เพราะว่านางจะเอาไว้กินแยกเนาะเนาะ แล้วนางก็มีนี่นะคะ มีมะนาวค่ะ มีข้าวคั่วนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ แล้วก็มีซอสปรุงรสนะคะ แล้วนางก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ บีบน้ำมะนาวราดเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ได้ข้าวร้อนๆสักจาน แกล้มกับผัก นี่ก็คืออาหารแบบเมียฝรั่งบ้านๆนะคะ คลุกเคล้ากันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ดาได้ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสไปแล้วนะคะ ตอนนี้ดาก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนางจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า เสร็จแล้วจ้า อันนี้อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก้อยตับก้อยตับค่ะ ผักนี่เก็บมาจากสวนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผักนี่เก็บมาจากสวนเนาะ แล้วก็มีข้าวข้าวเหนียวที่หุงเพื่อสุขภาพนะคะ หุงผสมด้วย ข้าวไม่ขัดขาวนะคะ ระหว่างข้าวเหนียวสันป่าตองของเราแล้วก็ไม่ขัดขาวกับข้าวไม่ขัดขาวผสมกันอย่างที่ดาได้ทำวิดีโอแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วดาก็มีผลไม้ค่ะ ผลไม้ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยค่ะ กินอยู่เพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆทุกๆคน อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพให้ดี แล้ว การกินตับนี่บำรุงคนที่เป็นโรคโลหิตจาง อย่าลืมนะคะ กินอะไรก็คิด คิดว่าอะไรที่เรากินเข้าไป ให้ประโยชน์อะไรกับตัวเรา แล้วก็เอาความอร่อยอร่อย เอาความสุขใจ เอาสุขภาพที่ดี แล้วดาก็ขอจบวิดีโอนี้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจมารับชมรับฟังมาดู อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนกัลดากัลยาณมิตรกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ขอขอบพระคุณด้วยใจจริงๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ดาขอจบลงแค่นี้ โชคดีมีชัยมีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ